จับขึ้นมาใส่ตะกร้าเต็มอาบมาซอยกันปาบมากินหอยอัปรีนี่ซาซิมิ นายกำลังทำอะไรอยู่อะแถมร้องเพลงด้วย จีหอย อะไรนะจีหอยอะไรนะ จีหอย ฮะ จีหอย อ้าวแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรกอะ เฮ้ แล้วนี่มันหอยอะไรอะซาซิมิ มีหลายหอยเลยอะกินได้ไหมเนี่ย กินได้สิคิดได้ไงหอยพวกเนี้ยมีทั้งหอยโข่งหอยเชอรี่หอยปังหอยขี้กระต่ายหอยเชลล์หอยลายหอยแมลงภู่เชิญมาเลือกสั่งเลือกซื้อกันได้เลยนะครับเฮ้ย ไม่ใช่ร้านขายหอย นี่ นายไปเอาหอยพวกเนี้ยมาจากไหนหรอซาซิมิฉันไม่ได้เอามา แล้วใครเอามาล่ะ ก็พี่คนนั้นไงนั่นน่ะนั่นน่ะ คือว่านะเขาขายให้ฉันนะหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย20 บาท เอ้า ทำไมถูกจังอะ ฮะ อย่าบอกนะว่า แฮ่ <laughs> ฝากจ่ายด้วยนะคิดได้ไง ก็ฉันอยากกินนี่นา นี่ซาซิมิ นายก็รู้นี่ว่า20 บาทนั่นน่ะ ฉันเก็บมาตั้ง3 อาทิตย์แน่ เอาเถอะนาเอาเถอะนาคิดได้ไง นายก็รู้นี่ว่า หอยพวกเนี้ยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ สุโค่ยเลยล่ะ อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้แล้ว หอยพวกเนี้ยสุกหรือยังอะ อ๋อใกล้ใกล้แล้วแหละคิดได้ไงใกล้ละอีกนิดเดียวอีก2 นาทีก็เสร็จละ อิ่มแปร่เลยใช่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 อิ่มมากๆเลยอะ นี่ ว่าแต่นะคิดได้ไง ฉันอยากกินอีกจังเลยอะนะขอฉันซื้ออีกนะ ฉันอยากกินอะจี่หอยอะ ไม่ได้อะซาซิมิ ไม่ได้แล้ว ฉันอะไม่มีตังค์แล้ว อ้าว งั้นเหรอ ถ้างั้นเนี่ยเราลองไปถามพี่เขาดีไหมว่าพี่เขาเนี่ยเอาหอยมาจากไหนอะเยอะแยะเลยอะ ถ้าเรารู้นะเราก็จะได้ไปเอาหอยมากินเยอะๆเลยไงล่ะคิดได้ไงเป็นไง <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะไปพวกเราไปถามเขาก็เถอะ พี่ครับพี่ครับ พี่ไปเอาหอยพวกเนี่ยมาจากไหนเหรอครับเยอะแยะเลยอะ พอดีว่าพวกเราอะอยากกินอีกนะครับ
อ๋อถ้าน้องๆอยากกินอีกนะครับเดี๋ยวคราวหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้อีกนะครับวันหลังอะ
นั่นมันก็ได้อยู่หรอกนะครับแต่ว่าพวกเราอะไม่มีตังค์แล้วครับ <laughs> พวกเราก็เลยอยากไปเก็บเองนะครับเผื่อว่าพวกเราอะจะได้กินเยอะๆเลย
ถ้าจะให้พี่บอกน้องๆไปนะครับคือมันก็ได้อยู่หรอกนะครับแต่ว่า ไอ้ที่ที่พี่ไปเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะครับ
ฮะ อย่าบอกนะว่า ไม่ มีอะไรเหรอคิดได้ไงฮะมีอะไรเหรอ ก็ ข้างหลังกำแพงนั่นไงนั่นน่ะ ฮะ หรือว่า อะไรเหรอ อ้าว ฉันก็นึกว่านายจะรู้สิ เฮ้ยฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะอยู่นายก็ตกอกตกใจอยู่คนเดียวเนี่ย อ้าว นายไม่เคยได้ยินเหรอซาซิมิ ว่าเมืองเนี่ย มีกำแพงกั้นพวกเราอยู่อ่ะ กับพวกยักษ์ตัวโตๆนั่นน่ะ ฮะ จะบ้าเหรอคิดาเงะ กำแพงพวกเนี่ยมันก็เป็นแค่กำแพงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ ฉันว่านะ
มันไม่ใช่กำแพงธรรมดาธรรมดานะครับน้องๆ แต่ว่ากำแพงพวกเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันพวกเรากับพวกยักษ์ไททัน
เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอครับท่านผู้ชม บ้าน่ะ
เป็นไปได้สิครับ กำแพงพวกเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่200 ปีก่อน
เฮ้ย เอาน่าเอาน่าซาซิมิ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ถ้ามี
ปราบิก้า
ปราปิก้า คุณจะทำอะไรจะไปที่ไหนพกยูโรไว้
พกยูโรไว้
เอาซะเก่าเชีย
พี่น่ะไปงมหอยที่นอกกำแพงมาขายให้คนที่นี่ประจำเลยล่ะครับ
อ้าว แล้วทำไมพี่ไม่เอามาขายเยอะล่ะครับ นั่นสินั่นสิทำไมพี่ไม่เอามาขายเยอะเลยล่ะครับ
คือว่านะ บ่อน้ำที่พี่ไปเอาหอยพวกนี้น่ะ มันมีพวกไททันเฝ้าอยู่นะสิ
อ้าว แล้ว พี่เข้าไปเอาได้ไงครับเนี่ย สุดยอดเลยอะ
พี่จะบอกว่าพี่เก่งอยู่แล้วครับน้องๆไม่ต้องห่วงพี่ทำได้ครับ แต่ว่าพี่ก็ติดอยู่อย่างหนึ่งนะ ที่พี่เอามาได้ไม่เยอะนั้นก็เพราะว่าพี่ไม่มีถุงใส่นะพี่ก็เลยหอบใส่เสื้อแล้วเอามาขายนี่แหละครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอครับ งั้นก็ นี่ แทนแทนแทนถุงวิเศษที่สามารถใส่ของได้เยอะๆ ไม่ใช่ อ้าว มันก็แค่ถุงก๊อบแก๊บธรรมดาธรรมดานี่แหละ
โอ้ดีเลยน้องๆทีนี้แหละพี่จะได้ใส่หอยได้เยอะๆเลยอะ
ใช่ใช่ใช่และพวกเราก็จะได้ใส่หอยไปกินเยอะๆเลย ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะปะพวกเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คืองี้นะครับ ว่าแต่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย คุยกันมาตั้งนานอะแต่ยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยอะ ใช่ใช่ใช่ยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยอะครับ
อ๋อ พี่ชื่อว่าพีสะเดิดครับ
อ๋อ พี่พีสะเดิดนี่เอง
แต่ใครๆเขาก็เรียกพี่ว่า เอเรน
A N มด
เอเรน
A ชัยยา
เอเรน
R A B C D S G
เอเรน ป่ะพวกเราไปกันเถอะ ไปงมหอยกัน
โอ้โห ที่นี่สินะครับ ทางเข้าไปอีกฝั่งของกำแพงอะ ดูท่าทาง ใครจะเข้าใครจะออกก็ได้นะครับเนี่ย โอ้โห
คนที่เคยออกไปนอกกำแพงนะครับเนี่ย ยังไม่มีใครกลับเข้ามาได้อีกเลยนะ
อ้าว แล้ว ทำไมพี่ถึงออกมาได้ล่ะครับเนี่ย นั่นสิ นั่นสิ
ช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่าพี่เก่งก็แล้วกันนะครับ ป่ะ แต่ต้องเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าพวกไททันอ่ะมันหูดีมากๆเลยแถมจมูกมันก็ดีด้วยนะครับป่ะไปกันเถอะ ไปกันเลย จ้าจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ากำแพงเนี่ยมันจะมีทางเข้าทางออกด้วยเว้ยเฮ้ย ป่ะพวกเราไปดูกันเถอะ
สวัสดีครับก็ผมว่าพวกเรานะครับไม่ควรไปเลยนะครับ ป้ายก็บอกอยู่นะครับเห็นไหมครับใครเข้าใครออกปรับ 2,000 ชื่นใจ
ว้าย จริงเหรอวะโอ้โหข้าไม่เห็นเลยเว้ย เฮ้ย เองไม่บอกข้าไม่บอกแล้วใครจะรู้วะฮะ
นั่นมันก็จริงอยู่นะครับโจะโจะ
เฮ้ย นั่นมันของข้า
อ้าว อ๋อโทษทีครับ
ของเองมันชื่นใจ
ชื่นใจ
ข้างหลังก็อย่าลืมอีกเข้าใจไหม ไปพวกเราไปกันเถอะจ้าจ้า
ผมว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ เฉาก๊วยสักถ้วยนะครับชื่นใจนะครับ
วันหลัง
แล้วทางนี้มันจะออกไปได้จริงๆหรอครับ ชื่นใจนะครับ
เอ้ย ออกได้สิ โอ้ย เอ็งไม่เห็นเหรอว่าเด็กพวกนั้นนะมันก็ออกไปกันนะเจ้า ถ้าเกิดว่าข้างนอกมันมีขุมทรัพย์เพชรพลอยเพชรนิลจินดามากมายก่ายกองขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
ผมว่านะครับพวกเรากลับไปกินเฉาก๊วยดีกว่านะครับชื่นใจนะครับ
ก็บอกว่าค่อยกินค่อยกินเข้าใจไหม ไปพวกเราไปผจญภัยกันดีกว่านะเข้าใจ เกิดครั้งเดียวมีครั้งเดียวไป จ้า จ้า ถึงแล้วถึงแล้วครับ ที่นี่แหละครับสระน้ำนี่แหละที่พี่ไปเอาหอยบ่อยๆอ่ะ และเจ้าพวกนั้นก็คือไททัน
โห พวกมันอยู่กันเยอะเลยอะแล้วทีเนี้ย พวกเราจะไปเอาหอยได้ยังไงครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แค่พวกเราเดินไปอ่ะพวกมันก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ นะเอางี้ เดี๋ยวพี่จะไปล่อพวกมันเอง แล้วน้องๆอ่ะก็ไปเก็บหอยที่ริมสระก็แล้วกันนะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ดีมาก เอาล่ะ พวกนายเองก็เป็นพีสะเดิดได้นะ พร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เฮ้ยเฮ้ย ทางนี้ทางนี้
ไปกันเถอะซาซิมิ
โอเคเลยคิดแงะไป
โอ้แย่แล้วทางตันซะได้ ฮะ เจอกันอีกแล้วนะ วันเนี้ยฉันไม่อยากมีเรื่องกับแกสักเท่าไหร่เลยด้วย ช่วยไม่ได้สินะ เจอกันทีไรท้าฉันสู้ทุกที ก็ได้จัดให้
โอ้โห ไม่ใช่พระเอกทำไม่ได้เลยนะเนี่ย
เอ้าก็พี่เขาเป็นพระเอกอะ
จ้าจ้า เอ้ยเอ็งดูดิว่าหอยเต็มเลยเว้ยโอ้โห เจ้าเดี๋ยว ดีนะว่าข้าพกถุงมาด้วยฮ่าฮ่า มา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 ช่วยกันเก็บหน่อยเว้ยเอ้ยข้าจะไปขายฮะ เอาไปย่างให้ลูกค้ากินมามามาเจ้าเจ้า ตัวอะไรมา จ้าจ้า
เป็นอะไรมากไหมครับ
อ๋อนิดหน่อยน่ะเป็นไงหอยได้มาเยอะไหม
อ๋อได้มาเยอะมากๆเลยครับเนี่ยได้ทั้ง2ถุงเนี่ยใช่ใช่ใช่พวกเราจะแบ่งให้พี่ถุงนึงนะครับส่วนพวกเราเนี่ยก็ถุงนึงครับ
อ่ะโอเคขอบใจน้องๆมากเลยนะครับไว้คราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวพวกเราไปเอาหอยกันอีกนะ
เฮ้อ ไม่ดีกว่าครับ <laughs> เกรงใจครับ
ว่าแต่พี่เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับพี่อะแปลงร่างได้ด้วยอะ
ใช่ใช่พี่อะโคตรเท่เลย
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับน้องๆเพราะพี่น่ะคือเอเรน เอเรน เอเรนโอเดเพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจะกว้างในเวลาว่างๆมาแก่มวนกันบรรยากาศอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
พี่นี่ลืมตัวตลอดเลยนะ โอ้ยจ้าจ้า เองนี่หนักชะมัดเลยเว้ย กว่าจะช่วยแกออกมาจากปากมันได้นะโอ้ย เหนื่อยแทบแย่เลยตัวมันก็ใหญ่ว่าสู้ได้ไงก็ไม่รู้ เอ้ย โอ้ยสงสัยอากาศฝนตกไว้วันนี้ เมฆครึ้มเลย ไอ้ ตัวอะไรวะ ไอ้ เอาละครับเราแยกกันตรงนี้เลยนะครับ ถ้าวันไหนน้องๆอยากกินหอยอีกแล้วก็มาหาพี่ได้เสมอนะครับพี่เนี่ยขายแถวๆนี้ประจำครับ
ซาซิมิฮะ มีอะไรเหรอคิดยังไง ทำท่าทางตกอกตกใจเนี่ยก็ทุกคนดูที่กำแพงนั่นสิ เจ้าตัวนั่นน่ะ
นั่นมันเจ้าตัวที่พี่พีสะเดิดจัดการไปนี่นามันยังไม่ตายอีกเหรอ
ฮะแย่แล้ว
อะไรแย่ครับ
ก็พวกเราเอาหอยมาเยอะเกินไปนะสิ
แล้วทำไมครับ
เจ้านั่นมันก็เลยโกรธยังไงล่ะ
ใครเหรอครับ
หมอนั่นไง